โดยส่วนตัวฉันอยากไปดูชนพื้นเมืองกับดูอินชาดางด้วยเอาล่ะพวกเราไปจับอินเดียนมาดูเล่นจอร์นนายเป็นหัวหน้ากลุ่มผมจะรักษาหน้าที่ด้วยชีวิตหน้ามาเจ้าหมีโอ้เามยค่ะระวังตัวนะตามมาวินดี้จะพาไปดูในเมือ như con tam của ta, như tam của bay ta không hàn. Thì nam đi, <laughs> Adi Narayana thì đẹp. đi. ตเป็นรอยเท้าของคณะล่าสัตว์พวกนี้ดูมากรู้ไหมไอ,อ้ิลป์กามันเลอใช่ใช่ช่ขรุททุกท่านต้องวางแผนยุทธศาสตร์ก่อนเอออะไรกูยุทธศาสตร์ก็แผนโจมตีไงหรือว่าไปแล้วก็คือการรวมหัวปรึกษากันตอน ウフフフフフ。<music>